Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty. Your branches green in summer's glow, and evergreen in winter snow. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid.
รังสิตคลอง4นะครับปทุมธานี เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนยางกันนะครับ พิสิทธิ์ผ้าเบรกลำลูกกาคลอง4นะครับ นี่ครับภายในร้าน วันนี้มาเปลี่ยนยางสเปค 21555 R17 นะครับขอบ 17 ของ HRV นะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในร้าน มียางเยอะแยะมากมายนะครับ หลายยี่ห้อ Maxxis Bridgestone หลายๆอย่างนะครับ ช่างผู้ชำนาญ ถอดแล้วอันนี้น่าใช้ไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้วพี่
<laughs> ไหน โอ้เนี่ยครับพี่น้อง เห็นเส้นลวดแล้วนะ
ใช่
มันกินขอบนอกนะครับ ศูนย์ไม่ดี
ใช่ครับ
โอเค วันนี้เปลี่ยน2ล้อนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับพิสิทธิ์ผ้าเบรกการยาง คลอง4นะครับปทุมธานี โอเค นี่ครับบรรยากาศภายในร้าน วันนี้มาเปลี่ยน2เส้นนะครับ HRV ล้อหน้า โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ช่างทำงานก่อนนะครับ ใช่พรครับ วันนี้มาเปลี่ยนยางนะครับ HRV สเปค 21555 R17 นี่ครับ ช่างผู้ชำนาญนะครับ วันนี้เปลี่ยน2ล้อนะครับ กินข้างล้อหน้า2ข้าง กินขอบนอกนะครับ แต่ยางหลังยังเรื่อมเลยนะครับ ส่วนยางหน้ากินขอบนอกนะครับ เห็นเส้นลวดละ อันนี้ยางใหม่นะครับ มาได้นะครับนี่ร้านไหนนะพิเชษเหรอ พิเชษการยางเบรก เส้นละ 2,150 บาทนะครับ พร้อมถ่วงล้อนะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์นะครับ คลองสี่นะครับพี่น้อง สนใจติดต่อได้นะครับ นี่นะครับช่างผู้ทำงาน โอเคนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ โดนไป 4,300 บาทโอเคจบ เรียบร้อยจ่ายพอร์ตครับ
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty. Your branches green in summer's glow, and evergreen in winter snow. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh Christmas tree, oh Christmas.